เออ โดนด่าแน่
ไป
เออ ไม่เอาไม่เอาตีลังกานะ
แรงอ่ะ
สิ่งจริง โอ
ไม่รับประกันความปลอดภัยนะพี่
้ ประกันชีวิตยังไม่ได้ทำเลยนะ โอ้ โอ้ อย่านะ อย่านะ ตอนเด็กเคยตีลังกาเพราะซาเล้งมาแล้วนะ จริง คว่ำลงไปนอนในซาเล้งเลย โอ้โหจะอยู่ไหนอ่ะ โอ้โหเบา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  โอ้โห โอ้ โอ้ เออ
อีฟอร์ด อีฟอร์ด ไป
โดนด่าจนได้
เออเอออ้าวอ้าว อ้าว พังซาเล้งพังอีก วันนั้นรถไฟฟ้าพังวันนี้ซาเล้งพัง แล้วขับเร็วมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีฟอร์ดอีเหี้ย เฮ้ยเฮ้ยอีฟอร์ด อีฟอร์ด เฮ้ย บ้า ดูมันทุกคนเล่นแข็งมากเอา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 
โดนด่าจนได้
อีฟอร์ด ขออนุญาตนะทุกคนเหี้ย
พอรู้ว่าเจต้องการแบบนี้
ต้องการบ้าอะไรจะชนจริงแล้วหล่อนต้องตื่นก่อนนะคือมันไม่ใช่รถ มันไม่ใช่รถไฟฟ้า มันเป็นซาเล้ง
เอาเหรอ โอ้ยแม่บอกเฮ้ย
แล้วจะไปไหนขับรถเร็วกันขนาดนี้เนี่ย
เอาทุเรียนมาให้ไงครับ
ทุเรียนอะไร
ทุเรียนทอดสองถุงรสสองร้อย
เอา ทุเรียนยังขายอยู่เหรอ
ยังขายอยู่ครับเหลืออีกนิดเดียวเท่านั้น
อ้าว แล้วไม่บอกอ้าวทุเรียนยังขายอยู่นะคะพิมพ์รหัสอะไร
สเอ่อพิมพ์รหัสทอหนึ่งครับ
เออทอทอสองถุงลดสองร้อย
ทอทอเออทอทอใต้คลิปนี้ครับ
แต่ถ้าจะเอาหนึ่งถุงก็ห้าร้อยบาทก็ทอทหารหนึ่งแต่ถ้าสองถุงลดสองร้อยพิมพ์ทอทหารสองตัว
อ่า
ทอทอ
ทอทอใต้คลิปนี้ครับผม
เออไปไปหัวไปพอละไป ไปไหนกันก็ไปเลย โอ้โหขับมาแบบโอ้โห
โคตรซิ่งอ่ะ
โดนบีบงานมาแบบนี้ครับ
ฉันไม่ได้ให้หล่อนขับขนาดนั้นเลย ขับน่ากลัวมาก
ถ้าแม่เห็นแม่ด่าแน่
อ่ะอย่าลืม อะไรนะอีกรอบนึง
อ่ะสองถุงลดสองร้อย
อ่าสอง
ทอทอครับ กดทอทอใต้คลิปนี้ครับ
ทุเรียนทอดยังขายอยู่สองถุงลดสองร้อยพิมพ์รหัส
ทอทอ
ใต้คลิปนี้ทุเรียนทอดทอดใหม่อบใหม่ทุกวันนะคะทำสดใหม่พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่ง
ใต้คลิปนี้ครับ ใช่ครับ แต่อันนี้เป็นตัวอย่าง
ถึงหน้าบ้านเลย
เฉยๆ
อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะของจริงก็คือชิ้นใหญ่แล้วก็เต็มถุงเลย นะคะอ่ะ
ครับผม
เออ
สองถุงลดสองร้อย
<laughs> พิมพ์รหัส ทอทออืม
ทอทอ
เกือบเกือบโดนละเกือบโดนละ
เกือบโดนด่าแล้ว
เอออ่ะพิมพ์รหัสทอทอทุกคนเดี๋ยวไปดูคลิปเอานะคะ
แมว เมื่อกี้แม่ตะโกนว่าเฮ้ย
<laughs>